นี่จ้ะลักษณะกุ้งโงมจ้ะพี่น้อง ตัวดำๆ น้ำมันถึงหลายจ้ะแต่เป็นว่าติดมือจ้ะพี่น้อง อะไรจ้ะ จิปู ตัวเป็นเลย แม่น้องมีหอดแนวใส่ นี่ใส่ สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกท่านจ้ามาพอกันสาวปอนคือเก่าจ้ะพี่น้องพอกันในบรรยากาศช่วงเช้าของวันที่แปดธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะ วันนี้พา มาแต่เช้าเด้อจ้ะกับวิวบรรยากาศงามจ้ะตามสายน้ำทุ่งท่านจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พามายามตุ่มจ้ะพี่น้องแต่ว่าตอนใส่ ตอนใส่กับบริทายทำให้พี่ให้น้องรับชมเด้อจ้ะพี่น้องแต่ว่าสาวปอบกามายามช่วงเช้าเลยจ้ะเพราะว่ามาหอด ปลากะค่ำแล้วจ้ะพี่น้อง เอามื้อนี้กับมาลุ้นความหมานนำกันจ้ะว่าถือยังแน่จ้ะพี่น้องถือถือปลาบ่จ้ะ โชว์นำกันจ้าพอกันในบรรยากาศยามเช้าๆจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย อาหาใส่ตุ่มแต่หมู่บ้านแล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่าซับปอบกับบริทายทำให้พี่ให้น้องรับชมเด้อจ้ะ เพราะว่า มาหอดปลากะค่ำแล้วจ้ะพี่น้องเพื่อสิมาใส่เพราะว่าไทยทำผู้เดียวกะสิลำบากเลยจ้ะ นะพยายามตุ่มจ้ะคุณตุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง ลุ้นมึงจ้ะว่าสิถึงยังแน่จ้ะมื้อนี้ยามตุ่มแรกจ้า กุ้งจ้ะพี่น้องกุ้งโง่งจ้า ป๊าด จ้ะพี่น้องพูนกุ้งโงมกุ้งโงมตัวใหญ่ดำๆจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสปอบจะเอาเขาให้เบิ่งนี่นะจ๊ะลักษณะกุ้งโงมจ้ะพี่น้อง ตัวดำๆ น้ำมันก็ยังหลายอยู่จ้ะก็ถือว่าถือแน่อยู่เด้อจ้ะพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ทันแจ้งปานใดจ้ะ อ่าเช้านี่ก็หมานกุ้งจ้ะพี่น้องเอาไปตำ กุ้งโงมก็จะเป็นโตใหญ่ๆจ้ะ ตัวใหญ่ๆตัวดำๆโอ้ยใหญ่คัก หาไปต่อจ้ะกุ้งโงมจ้ะพี่น้อง
นี่ละจ้ะ
กุ้งโงมหลังแหลกแหกหมานจ้ะพี่น้องหาอยู่หากินกันสิประมาณนี้เด้อจ้ะ ลักษณะกุ้งจ้ะ ตัวใหญ่ๆ อืมเอาหลังสองจ้า น้ำเพิ่นยังบ่ทันนิ่งเด้อจ้ะน้ำยังหลายอยู่ ยังหาที่ใส่บ่ทันได้จ้ะพี่น้อง บรรยากาศสวยงามแฮงจ้ะ กับลำน้ำสายธารจ้ะพี่น้องกลางดงพงไผ่จ้ะพี่น้อง เป็นวิวธรรมชาติที่สวยงามเลยจ้ะสองจ้าอยู่นี่จ้ะพี่น้อง แต่ว่ากล่องเอาไปนำบ่ได้เด้อจ้ะ ถ่ายทำเป็นบางช่วงบางตอนจ้ะพี่น้องเพราะว่าการถ่ายทำผู้เดียวก็สิบ่ปานใดจ้ะป๊าดกับปัว ปัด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  กระปู โอ้ย ป๊าดอีปูบาดแตกลืมๆเลย แม่ละจ้ะพี่น้องมันมีหอดแนวใส่บาด มันมีแนวใส่กระปูเลยจ้ะ ตุ่มนี้บ่ได้เทจ้ะพี่น้องเอาไว้นี่ก่อนจ้ะจังสิมาเอาที่หลังอีกแล้วจ้ะปู นี่แต่กระปูจ้ะพี่น้อง ป๊าด กุ้งก็มีจ้ะพี่น้อง โอ้ย ตุ่มก็ขาดเพราะตุ่ม ผุดโพเอาอีกหลังหนึ่งเก็บมันยางกายจ้ะพี่น้อง ปาด ทั้งปูทั้งกุ้ง คือเก่าจ้ะพี่น้องหุ่น ปลาก็มีจ้ะอุ้ยปลาเนื้ออ่อนก็มีจ้ะพี่น้อง อ่า ตุ่มตุ่มปูจ้ะตุ่มปู มีทั้งปูทั้งปลาทั้งกุ้งน้ำกันเลยจ้ะ ว้ายปลาเนื้ออ่อนพี่น้อง มึงนี่ ปลาเสี่ยม ปลาเสี่ยมปลาเสี่ยม ไปต่อจ้า ต้องระมัดระวังเด้อจ้ะ ประตุ่มบ่มีหมองใส่จ้ะพี่น้องป๊าดหยังมาเต็มตุ่มอาหยะบาดนี่ มันหยังเนาะ เนี่ย <laughs> ปัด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  ปลากด กุ้ง ปลากดก็ได้ ปลาเนื้ออ่อนจ้า เอาตุ่มนี่มันหอดปลากดจ้ะพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่จ้ะ นี่ปลากด อีกตุ่มหนึ่งจ้ะ ตุ่มน้ำกันจ้ะพี่น้องตุ่ม เอาคือเป็นแงง หรือบ่แมนบ่ เป็นแงงไหม ปาด กระปู อืดกระปู กระปูอีกคือเก่า อ้าทั้งปูทั้งกุ้งละจ้ะ อืมกุ้งก็หลายเติบอยู่จ้ะพี่น้อง ปาด อุ้ยกุ้งกุ้งกุ้ง ทั้งกุ้งทั้งปู นี่ปูก็มีจ้า อุ้ยหลังนี่ถือว่าถือกุ้งหลายเติบเด้อจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย อืม ฟองออกฟองขาดพี่น้องกับปูเห็ด ไม่เห็ดขากเห็ดแหน่แท้ อืม สองหลังสุดท้ายจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็หมานพอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อจ้ะ นี่หลังหนึ่งจ้ะ สิหมานบ่หลังนี่ เอาบ่หมานปลากับหมานปูละจ้ะพี่น้องหลักๆที่แน่ๆก็คือพอได้อยู่ได้กินละจ้ะ ช่วงหน้าแล้งก็สิหาประมาณนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ว้า ทั้งกุ้งทั้งปลาอีกจ้ะพี่น้องแต่ว่าปองขาดปุ้ย ตองแบบไง หลังสุดท้ายจ้ะ ปูพี่น้อง ปูกับกุ้งคือเก่าล่ะจ้ะ โพดโพด ปูย่ามาหลายขักไม้เนี่ย ฮะ หมดแล้วจ้าหลังสุดท้ายพี่น้อง หลักๆก็สิหมานพวกปู ปลาก็ได้บ่หลายจ้ะ หลักๆก็จะเป็นปูกับกุ้งนะจ้ะพี่น้อง หาไปเบิ่งยอดได้ยอดนาหมานอยู่ที่พักเลยจ้ะ เดินทางมาจนจะถึงที่หมายที่พักเลยจ้ะพี่น้องไปเบิ่งยอดได้ยอดหมานนำกันจ้ะ ช่วงนี้พาชมบรรยากาศไปสักก่อนจ้ะพี่น้อง รอเห็ดบดเห็ดลมออกอีกรอบนึงจ้ะคาดว่ามันสิออกอีกอยู่เด้อจ้ะ เพราะว่าน้ำหมอกก็เริ่มลงแล้วจ้ะพี่น้อง ยอดได้ยอดหมานจ้ะพี่น้องอุ้ยปลาเนื้ออ่อนตัวงามๆเลยจ้ะ ก็ได้บ่หลายจ้ะพี่น้องก็พอได้อยู่ได้กินแล้วข้าวเช้าอยู่จ้ะพี่น้อง ส่วนกับปูกะ โอ้ยกระปูได้เป็นโลสองโลเลยจ้ะพี่น้อง เอาช่วงนี้น้ำเพิ่นก็ยังบ่ทันลดปานใดจ้ะพี่น้องก็ถือว่าหมานพอดีอยู่ได้กินอยู่จ้ะในช่วงหน้าแล้งนะจ้ะพี่น้องก็สิประมาณนี้เด้อจ้ะพี่น้องหาอยู่หากินเดินเดียวของสาวปอบก็ถือว่าหาหมานอยู่จ้ะพี่น้องพอได้ แล้วเช้าอยู่จ้ะ
สำหรับเช้าของวันที่แปดธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดยอดได้ยอดหมานมันนี่ก็ถือว่าหมานสุดยอดอลังการอยู่เด้อจ้ะพี่น้องหลักๆก็จะเป็นพวกกุ้งโง่งปลาก็ได้บ่หลายจ้ะพี่น้องก็เป็นปูปูหินนะจ้ะ ได้ไปเครื่องกระตายอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าสาวปอบก็บ่ทันได้เลือกได้คัดจ้ะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็คงสิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้เด้อจ้ะพี่น้องชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเด้อจ้า วันนี้ก็สิบ่ค่อยได้ยินเสียงปานใดเด้อจ้ะเพราะว่าสายน้ำดังแฮงจ้ะพี่น้องนอนฟังเสียงน้ำอยู่เบิดคืนจ้ะ อ่าสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ละจ้ะพ้อกันใหม่คลิปใหม่มื้ออื่นจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า